อะ
ใช่เหรอใช่เหรอ เอ้ยคนละคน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 คนละ
อาจจะแบบรบกวนสมาธิคนอื่นไงแบบอยากจะตั้งสมาธิเล่นแต่เกมไม่อยากคุยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ที่ไหนอ่ะ
ได้ยินไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลได้ยิน
ทำไมเสียงมันสะท้อนอะ
เราสะท้อนเองแหละ
โอเคเมื่อกี้ผมดูกล้องอยู่ใช่ไหม แล้วเห็นม่วงอ่ะกระชวกไส้ต่อหน้าต่อตาเลย
กระชวกไส้
ไอ้ผมเชื่อ
กระชวก
ม่วงม่วงด่าดิ
กระซวกไส้กระชวกไส้
เนี่ยบอกหน้าลาวาเลยอะ จบศพศพจะไปคุยกับอนาคินอยู่แล้ว
ม่วงสแกนแดกสีดำ
สะท้อนว่า
เออเดี๋ยวเราปิดไมค์ให้
อ่าครับครับ
เออหายสะท้อนยังหายละ
หายหายละหายละหายละ
หาหา
ม่วงครับไปคุยกับอนาคินกับเพื่อนนำนะครับ
เอาโบดม่วงเหรอ
เออบทม่วงครับผมเชื่อคนดูกล้องครับ
ตัววาชิกา
ทั้งลำ
มีใครร้องเพลงลูกเสือได้ไหมครับ
ชิน ชินสีอะไรอ่ะ
สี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 เหี้ยแล้วลืมสีส้มสีส้ม
อ๋อโอเค
พี่คุยผมพี่ก็บ้าเว้ย
มีเลสตาร์ด้วย
ไม่ถ้าใครรำคาญก็บอก แล้วใช่ปะกล้อง ใช่
พี่พี่ยังมีคนอื่นอีกเหรอ
อะไรเราบอกว่ารู้จักกันมาก่อนแกอีกที พอมาได้คนหนึ่งแล้วก็ใกล้จะจบแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันหวั่นกลัว
มาโล
สีขาวว่า
เออ
โลมาชิกา
คือเดินมากันเหลืองเว้ยเหลืองเว้ย คือแดงอะตายตายจะไปหาศพแดงศพแดง แต่กูหาไม่เจอหาไม่เจอ
อยากเป็นตั๊กแตน
แต่ว่าจะมา
สีส้มเป็นฆาตกรอ่ะ
มาเจอศพสีส้ม
สีส้มตายไปแล้วส้มตายไปแล้ว
ไอคนที่บอกไม่ได้
เหลือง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 นี่มาเหลืองนี่มาเดินเดินมาด้วยกันใช่ไหม
เล่น พี่แพ้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ฮะฮะ
เล่นอยู่ครับ
เล่นเล่นอยู่เล่น
สักครู่ครับผมสักครู่
พี่แพ้วพี่แพ้ว
หืมว่า
เอาเดทกันไหมผมตายแล้วเนี่ย
ไม่เอา
ชมพูเหลืองเหลืองอยู่ห้องแลบใช่ไหมใช่ไหม
คุยอยู่ในนี้แหละ
ทำ quest
น้ำเงินฟ้าอยู่ไหน
ผมไปกินข้าวนะ
เอา
ก็พี่ก็รีบถ่าย
น้ำเงินฟ้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีคนห่วง
น้ำเงิน
เฮ้ยเราจำได้ว่าเราอยู่กับสีเหลืองปะวะใช่ปะ
เฮ้ยแต่ผมไม่
ใช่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 
ผมไม่เห็นสีฟ้าผมโหวตฟ้าแล้วกัน
สีส้มเป็นนะสีส้มเป็นนะ
คิมไปกินข้าวเลยแต่พี่อยู่
สีขาว
สีส้มเป็นนะสีส้มเป็นนะ
ต้องโหวตแล้วไง
สีส้มสีส้มไม่อยู่โหวตใครล่ะ
ไม่ไม่โหวตไม่โหวตโดนแพ้แล้วไง
ไม่ออกทำไมไล่เหรอไล่เหรอ
โหวตใครอ่ะ
ฟ้าผมไม่เจอเลย
โหวตใครโหวตใคร
สีขาวถึงให้โหวตสีฟ้า
อ่ะถ้าถ้าถ้าเกมถ้าเกมจบถ้าเกมไม่จบแปลว่าฟ้าเป็นถูกแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยคือมันต้องโหวตเตะออกอ่ะ
แล้วโหวตใครอ่ะ
อ่ะโหวตฟ้าครับ
อันไหนฟ้าวะใครสติ๊กเนี่ยเหรอ
ฟ้าหรือน้ำเงินวะ
สีมิ้นสีมิ้น
ฟ้าอ่อนอ่ะฟ้าอ่อนอ่ะฟ้าอ่อน
โทษโทษโหวตน้ำเงินไป
โชคดีนะครับ
เฮ้ยเขาช่วยเพื่อนว่ะ
โชคดี
เราเราขอโทษ
ฮะเธอไม่ต้องขอโทษหรอกถ้าเธอไม่รู้สึกผิดอ่ะ
อุ้ยก็ก็ก็แรงอยู่นะ ต่อยกันก่อนไหม
เฮ้ยเรา
ถามไปถามอย่างนั้นแหละไม่ได้หรอก
พี่ชื่ออะไรนะผมเลย
ใคร
พี่อ่ะพี่อ่ะ
หรอ
อ๋ออ๋อ
เรา
เหลืองเหลืองเหลืองแม่งตายสดๆเลย
เขากี้คือเพิ่งเดินมากับเหลืองแล้วแยกกันไปทำ quest
สีอะไรเดินกันเหลืองสีอะไรเดินกันเหลือ
เขาเขาเดินกับเหลืองเราเอ้ยสีชมพูอ่ะ
น้ำเงินอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ห้องต้นไม้ห้องต้นไม้
ใช่เหรอเราอยู่ห้องต้นไม้นะ
ห้อง โอ ทู อ่ะห้อง โอ ทู อ่ะ
อ๋อ
เฮียมันต้องเตะว่ะ
กูควรเลือกใครก่อนเอ้ยเราควรเลือกใครก่อน
สีชมพู
แต่เมื่อกี้สีชมพูโหวตเรานะ
ไม่โหวตฟ้าเออชมพูไม่โหวตฟ้าเมื่อกี้
เอ้ยก็เราก็บอกว่าฟ้าแล้วมันตอนแรกเราเห็นน้ำเงินชื่อแรกไง
เอ๊ะมันเพิ่งตายทำไมชมพูไม่เห็นว่าแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูกูเกลียด
ตอนแรกเราเดินมากับสี
ไม่รู้ว่าผมโหวตสีชมพู
ใช่ปะแล้วก็แยกเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ดิเราเป็นคนดีนะไม่เชื่อถามสีเหลืองได้เลย
ก็เมื่อกี้เธอโหวตเรา
เราไม่ทิ้งสีเหลืองไว้คนเดียวหรอก
เมื่อกี้เธอโหวตเรา
ใจร้ายมากอ่ะเราโหวตใครอ่ะ
โหวตตัวเองนะครับ
ฆาตกร
โหวต
ได้เดี๋ยว
ผมหมดปัญญาแล้วอ่ะ
โอ้โหโคตรเนียนโอ้โห
เนียนจัดน้ำน้ำเงินเนียนจัดไอ้เหี้ย
เราอุตส่าห์ปกป้องสีเหลืองมาตั้งนาน
น้ำเงินหักคอกูดังกรอบเลย
เห็นไหมน้ำเงิน
จบจบยังครับจบจบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์ตัดสีม่วงไปตั้งแต่ตัวแรกเลย
เธอเธอมันอ่อนต่อโลก
โกกี้เดี๋ยวผมมามาได้ไหมเดี๋ยวผมมาตาหนึ่ง
ไม่ทิ้งสีเหลืองให้ทำ quest คนเดียว